เดี๋ยวรอเขาก่อน
Wozu? Manchmal, wenn ich Bock habe. Ja, wenn ich Bock habe.
เขาอยู่ไหนเขายังไม่มาเหรอ เขาตามหลังเรา เขาตามหลังเรามาไม่ใช่เหรอ วันนี้เราจะ อยู่จุด Checkpoint Charlie นะ น้องบอลน้องบอล บอล รอป้าก่อนป้าอยากกิน KFC อ่ะ เดี๋ยวสิรอป้าก่อนไปพร้อมกัน ยังอยู่เบอร์ลินค่ะเดี๋ยวคืนนี้ไปเดนมาร์ก ปีเมื่อวัน เห็นข้างหน้าไหมเขาจะเขียนว่า US Army อ่ะ
มันก็ไม่เชิงยิงกันแต่ว่ามันอยู่ในทาง
จุด US Army แล้วฝั่งนี้
กันอยู่นั่นไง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 
อะไร
นั่นไงเขาอยู่ตรงกลางได้ป้ายทหาร
ฮัลโหล คุณแม่อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ หากัน
บอก
ไปยืนตรงบังเกอร์อ่ะ ยืนตรงบังเกอร์ เดี๋ยวนะคะ Polizei ถ่ายสักรูปก่อนได้ไหม มันจะกินก่อนหรือจะถ่ายก่อน
ตามเข้าไป
คุณแม่จะกินก่อนคุณแม่จะกินก่อนมั้ง คุณแม่หิว คุณว่าไปไหนอ่ะ อันนี้เป็นจุดที่เบอร์ลินก็คือฝั่งนี้เป็นอเมริกาฝั่งนั้นเป็นรัสเซียใช่ไหมเขาก็จะมีจุด checkpoint ตรงนี้ถ้าข้ามเขตมาก็ยิงอ่ะสมัยก่อนอ่ะ เขาต้องไปยืนในบังเกอร์อ่ะ ต้องหาโอกาส เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราตามคุณแม่ไป สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ครับจะหาว่าไม่สวัสดี
เออเอาลูก อ่ะมันน่าใช่สวัสดีสลูกอ่ะคุยกับแม่เขาหน่อยแม่เขาตื่นเต้นดีใจ
สวัสดีครับ ใครเข้ามาไม่ทันแล้วอย่าหาว่าผมไม่สวัสดีนะ โอ้ ดีแม่สวัสดีครับ นี่อยู่ที่เดิมนะเดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปเดนมาร์กครับ เดินทางไปเดนมาร์กนะวันนี้ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงครับผมคิดถึงครับ ใช่แล้วครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา คิดถึงเหมือนกันนะแม่เดี๋ยวเจอกันนะผมคิดถึงเหมือนกันครับเอาจริง เอาจริงอยากกลับเมืองไทยแล้วครับ น่าคุยสักหน่อยดิ หายดีหรือยัง เริ่มหายแล้วดีแล้วครับดีแล้วประมาณสักตอนนี้ 95% แล้วครับ อะไรวะ อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้แล้วไปนานก็คิดถึงเป็นธรรมดา ใช่ครับ ไม่ใช่คิดถึงบ้านแล้วไม่ใช่ไม่ชอบนะชอบแต่ว่าแบบว่าคิดถึงครับอยากกลับ อยากกลับไปที่บ้านแล้วไปดูงานด้วยครับมันระยะโอ้ผมไม่ได้ไปส่งเลยวันนี้ ขอให้มีความสุขครับผม กี่องศาไม่รู้นะครับ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ เพราะว่า10 กว่า 20 องศาครับ <coughs> ประมาณ20 องศา เที่ยวสนุกครับ สนุกครับ มานี่เนี่ยไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับอยากนอนอย่างเดียวไม่รู้เป็นนะ ครับ อยากนอนอย่างเดียวครับ <coughs> เวลามาเปลี่ยนครับอยากนอนอย่างเดียวเลยไปแป๊บเดียวก็ยังง่วงนอนแล้ว ต่อไป ห่าง5 ชั่วโมงตอนนี้ก็ประมาณ 15:21 ครับที่โน่นก็ประมาณ สองทุ่ม51นะครับเอ้ยใช่ปะวะ <coughs> ใช่เหรอ มันแม่นบ่มันแม่นบ่ ใช่ใช่ สองทุ่ม 21 <coughs> มันที่นี่มัน <coughs> อันนี้มันเติมเน็ตยังไงวะเนี่ยทำไมไลฟ์ได้อะ เขาเติมเน็ตยังไงมันไลฟ์ได้อะ เออใช่อันนี้เน็ตเยอรมันนะแต่ถ้าเล่นถ้าเรา ผมเติมเป็น899อ่ะใช้แป๊บเดียวหมดเลยดูคลิป ดู YouTube ดูเฟซอะไรพวกเนี้ยเรื่องดูยิ่งดูไลฟ์สดโอลิมปิกกับแป๊บเดียวครับหมด <coughs> ยิ่งไลฟ์สดนะ <coughs> ใครเนี่ยมิเชลเนี่ยใครอ่ะ มันคืออ๋อไมเคิล ใครไม่รู้ไม่รู้ นอนเดี๋ยวเลยไม่ได้ไลฟ์ในเครื่องผมนะเพราะว่ามัน เติมเน็ตไม่ไหวแม่มันแพงมากเน็ตนี่ จิกหนึ่งนี่ใช้แป๊บเดียวหมด เป็นแล้วก็7 กิกะไบต์อ่ะโอ้โหดู มันใช้เวลาแป๊บเดียว แค่เน็ตได้หมดหลายพันแล้วเนี่ยครับมาเนี่ย ใช่สิวนี่สิวมีครับมันเวลามันเปลี่ยนครับมันสีก็เลยมี
ด้วยความเก็บกดซื้อเสื้อแม่งสามตัวเลย
ได้อยู่ปรับเอา เบี้ยวไหม
ของแชมเปี้ยน
นะ
ซื้อเสื้อมาอีกสามตัว
โอ้โหคนรวยนะ รวยอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
นี่อันนี้ใคร
ฮะ
มันก็
เอาไมเคิลไม่เป็นไรไม่ต้องไปรับหรอก
เดี๋ยวขึ้นม่วนนะครับมีม่วนเต็ดเอ
จริงๆอยากเล่นด้วยแหละแต่ว่า อยากได้รองเท้ามากกว่าก็เลย ไม่ไป
เที่ยวสนุกนะครับครับ คิดถึงแม่แม่น้องนานเฮ้ย <coughs> คิดถึงครับคิดถึงอยากกลับไปแล้วอยากกลับไปรับงานอยากไปหาตังค์ครับ <laughs> งานมันรอเพียบเลยครับมารอบนี้ผมมีก็รู้สึกมีความกังวลในหัวเยอะมากนะฮะแต่ว่าสนุกไหมสนุกแต่ว่า <coughs> เป็นคนที่แบบ <coughs> อืม อ่า เป็นหวัดนะจุนี่ อืม ทำไมวันนี้อายอากาศเย็นแน่เลย ปกติไม่อายนะเนี่ย <coughs> อ่ะบ้านเนี่ยมา เดี๋ยวให้เที่ยวสนุกครับผม อืม เออใช่ ขอ ถึงไทยวันที่14ครับ เฮ้ย13 14นะ ถึงไทย14ครับ <coughs> ถึงไทยวันที่14อีก10 กว่าวันครับ <coughs> ใจเร็วครับกับได้ตีใจละครับใจละครับ สุมีสุมี
ต่างประเทศ
อืม ไม่สด มาจะคุยเหรออ๋อ ใช่ ครับ โอ้ยจอย
เดี๋ยวไปเดนมาร์กเราก็นอนรวมกันใช่ไหม
สวัสดีครับก็ว่าจะ โคฟูมาแล้วเนี่ย
สนุกดี
24เจอกันนะครับ ครับผม <coughs> ไปอยู่เมืองนอกคนเดียว เออทำไมผมแดงขึ้นอ่ะ
เอาฝรั่งอ่ะ
มันสีลอกอยู่แล้วเนาะ เนี่ยมันเขาเรียกว่าสีใช่ไหมครับผมมันจะไปเนี่ย อันนี้คือผมเก่าเนี่ยผมใหม่เริ่มขึ้นสีดำอ่ะ คือมันจะย้อมสีดำไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นผมที่กัด <coughs> มีวีไหม
แล้วผมของยูก็ไม่ได้ ดำด้วย
ฮะ
หวีเหรอ
วีแบบวีกลมก็ได้วีก็ได้ วียังไงก็ได้วีอะไรก็ได้ อ่า
อ้าวจ้า
เรียบร้อย
หยิกหยิกงอ
สวัสดีครับสวัสดี
สั่งไปแล้ว เป็นชุดใช่ไหมครับ เพราะว่า น่าจะได้
วันนี้อยากกินชิคเก้น
อ๋อ
KFC กินอาหารไทยมา2 วันติดกัน
โอ้ หมดสองจานเลยวันนี้
แล้วโอ้โห แล้วจะเอา diet ได้ยังไงเนี่ย
เมื่อวานบอกว่าไม่กินก็มาตอนแรกว่าจะไม่กินแล้วนะมนอ่ะ
ตั้งใจ
<coughs> ไม่ผมถ้าสมมติว่าผมอยู่เฉยๆผมไม่หิวข้าวนะไม่กินถ้าสมมติว่าอยู่เฉยๆเนี่ย ถ้าออกไปข้างนอกหิวนะ
อ๋อ เมื่อเช้ากินประมาณ เหลือเมื่อวานเนี่ย
คือ ถ้าไม่มีกับข้าวต่อหน้าเนี่ยก็ไม่หิวนะ พอมีกับข้าวต่อหน้าแล้วโอ้โหแล้วกิน ทีแบบโอ้เอาแบบหนักไปหน่อย
เออไปกินไข่ดาวสองฟอง
มีสวัสดีครับสวัสดีจ้า
มันเหลือแต่
หลับตานอนขอ
ได้ เป็น ชุด
น้องบอลไปไหน
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอ
น้องบอลอยู่ไหน
ยังไม่ยังบ่อยู่เลย ยังก็นิดหน่อยครับ
กรอกปากเอา
กล่องปลา
14ถึงกรุงเทพเนาะ
อันนี้ น่ากิน แล้วจานเติมอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีค่ะคุณแม่
เราจะกินอย่างเงี้ยเหรอ
ก็หยิบแล้วก็เข้าปาก
โอเค
เอาเรานั่งนี่ดีกว่า
สบาย
คนตานอน จาก แม่พ่อ
โอ้นี่ไง original
ได้กินแล้วนะ
original เออมาใกล้ๆกัน
เอามานี่เอามานี่เจ๊เอามา
อืม
แต่มันมีซอสนะ คุณเอาเก้าอี้มานั่ง เออเอามา
ขยับ
อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ เยอรมันอยู่ที่เบอร์ลิน
ฉีดใส่นี่เลย มันไม่เหมือนร้านเรา
สวัสดีลูกใครครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่มันนั่ง
อ้าวใครจะไลฟ์ใครถือไลฟ์อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับสวัสดีครับ